สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะมื้อนี้วันพุธค่ะคุณผู้ชมที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของเซียน โอ้ยจังสิล่ะคันออกมานอกบ้าน เซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เซียนสกลงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ บอกตรงๆว่าหลุดค่ะ ผู้ใดที่ติดตามนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ ผิดหวังกันไปค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษขออภัยแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นค่ะ เพิ่นก็อยากให้ปังค่ะ แต่ว่าแนวทางก็หลุดไป ตามต่อค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ตามใหม่ค่ะบ่เป็นตามต่อ ตามใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณผู้ชม มีวันใหม่เสมอเนาะ <coughs> โอ้ยรำคาญเสียงรถค่ะ อยู่ในซอยก็จักสิขี่หยังกระดอกกระเดือเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เบิ้ลนะเซาวสัน เสียงดังแน่เด้อค่ะ คุณผู้ชมขอโทษขออภัยค่ะ เสียงบ่ชัดค่ะ แนวทางของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ มื้อนี้เอาใหม่คุณผู้ชม เพิ่นให้มาแบบเซอร์ไพรส์ค่ะ ให้มาแบบน่าตกใจ ถ้าคุณผู้ชมเห็นจะบอกว่า เฮ้ย คืออะไร เพราะว่าหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดให้แค่นี้ไปกลับบนล่าง นอกนั้นจับคู่เอาค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อดูแนวทางแล้วก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอให้มันๆปังๆค่ะ คุณผู้ชมที่ให้เสียสละเวลาเขามาเบิ่งเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เสียสละเวลายังไม่พอค่ะ ยังกดไลค์กดแชร์ให้อีกนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็อยากให้แนวทางปังๆค่ะ อยากให้แนวทางพาคุณผู้ชมหมานๆที่เขามาเบิงบ่ให้ผิดหวังเนาะค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงล่ะค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นได้มาจากการคำนวณเนาะ เราก็อยากให้เข้าอยากให้ปัง แต่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านั้นรอลุ้นค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครสามารถไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปทำให้มันออกตรงๆตามที่เรากำหนดนะคะ เหมือนอย่างที่เราคำนวณมาเฮาเฮ็ดบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมก็ต้องไปตามนั่นเนาะค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูให้มันเพลิดเพลินค่ะ จินตนาก็ย่านย่านคุณผู้ชมเครียดนำพอจินตนาเครียดอยู่แล้วค่ะ บางครั้งบางมื้อเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ที่การแบบว่ามีความทุกข์ในใจแล้วก็บ่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ ก็พูดพร่ำไปในคลิปเพราะมันเบิดเวลาสินะเฮ็ดให้คุณผู้ชมเบื่อนะคะ จินตนากะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ บางครั้งคือเราตัวคนเดียวเนาะมันก็คือว่าล่ะค่ะ คุณผู้ชม อืมมันอดบ่ได้เนาะค่ะ อยู่ดีๆก็ว่าเรามีความผิดเนาะค่ะ คุณผู้ชม เอ ไอ จั่งใด เอ ไอ ตรวจแบบใด คนที่เขาผิดหลายๆก็บ่ผิด บัดเราจักผิดหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชมก็ก็ว่าผิดเนาะก็ดำเนินต่อบ่ได้ โฆษณาก็ไม่มีเข้าอะไรก็ไม่มีค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้รายได้บ่มีค่ะ มันก็หงุดหงิดเนาะจินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมมันมานปังๆอยากเข้ามาเบิ่งแนวทาง ประจำประจำทุกมื้อทุกมื้อพู้นล่ะค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่นของอ่าแนวทางของหนุ่มภูพานก็พาจินตนาปังอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าจินตนาไม่ได้ซื้อค่ะ เอามาลงให้คุณผู้ชมเบิ่งแล้วก็แล้วเนาะค่ะก็เลยอ่าไปเบิ่งหมอลำค่ะ คุณผู้ชมโอ้เสียความรู้สึกพอมันออกมาแล้วเนาะค่ะ จินตนาน่าจะตามเนาะน่าจะมันมันเห็นเห็นอยู่นะค่ะ คุณผู้ชม แต่เอาไม่ได้บุญวาสนาค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยเอามื้อนี้จังไดก็ว่ากันใหม่ค่ะ คุณผู้ชม มันบ่มันมื้อนี้ก็เอาไปตามบ่บ่ต้องมั่นใจหลายค่ะห้าสิบห้าสิบไม่ต้องมั่นใจเยอะขั้นมื้อใดมั่นใจคักๆค่ะ คุณผู้ชมบ่มาค่ะ ดวงวาสนาให้เป็นจั่งซี้ <laughs> คุณผู้ชมเป็นคือกันบ่ค่ะเพราะเราตั้งใจว่าเออมื้อนี้ละตั้งใจละอุ้ยตัวนี้มาแน่สิแหมคะเทิงมักเทิงเหมือนกับเซนส์มันมาให้เราชอบเลขนี้จั่งซี้นะแต่ผลออกมามันบ่แม่นซี้แหมคะโอ้เสียความรู้สึกค่ะ เบิ่งหมอลำก็บ่ม่วนอ่านั่งนั่งเกือกขี้ตมเบิ่งหมอลำค่ะ คุณผู้ชม <coughs> ค่ะมื้อนี้ค่ะลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานให้มาแบบเซอร์ไพรส์ให้มาแบบหน่อยๆให้มาแบบคิดๆนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาดู ถ้าเห็นแนวทางแล้วอย่าตกใจนะคะ <laughs> กานำไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นให้ตัววินมาอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่อยากจับคู่ให้เพิ่นว่าเขาเป็นเขาบ่เขาก็คือหลุดเท่านั้นนะคะ เพิ่นว่าค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ คุณผู้ชมดูแนวทางกันเลยนะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานวันพุธนี้ขอให้ปังกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเดือนสิบปีหกเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม เซียนสกลคนหนองหานให้มาวิ่งหกกับศูนย์บนล่างค่ะ วิ่งหกกับศูนย์ไปได้ทั้งบนและล่าง ตัววินค่ะมีหนึ่งสองสามเจ็ดแปดค่ะหนึ่งสองสามเจ็ดแปดวินกันกับหกและศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม แต่เพิ่นจับให้แค่สองคู่นอกนั้นอยากอ่ามากตัวใดจับใส่เอาค่ะ คุณผู้ชม บางทีตัววินก็มาด้วยกันเองนะคะ จับวินกันเองเลยค่ะ คุณผู้ชมอ่ามันอะไรที่ไม่แน่นอนเนาะค่ะบ่มีไผรู้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเพิ่นคำนวณมาให้เพิ่นบ่จับคู่ให้คุณผู้ชมจับใส่เอาค่ะ เพิ่นว่าให้มาหกศูนย์กับหกหนึ่งเน้นๆโลดจัดหนักๆโลดว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมหกศูนย์ไปตรงกันกับอ่า กับ หลายเซียนอยู่ค่ะคุณผู้ชมหกศูนย์เนี่ยนะ หลายคนอยู่ค่ะจินตนาเห็นเนาะค่ะหกศูนย์หกหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหกสีมาบอค่ะมือนี้ เอาถามานี่ปังมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเน้นให้แค่นี้สองคู่ไปกับบนล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กันเบิ้ลน้ำค่ะกระเทือเบิ้ลมาเป็นหกหกกับศูนย์ศูนย์คือตัววิ่งลูดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม อ่าจับมาเป็นตัวเบิ้ลนะคะจัดเต็มด้วยค่ะคุณผู้ชมกลับด้วยค่ะขอให้โชคดีทุกคนค่ะคุณผู้ชมแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานวันนี้ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชม ทั้งตัวเด่นตัวรองหลุดไปหมดเลยนะคะงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาเจ็ดคู่ปกติเพิ่นปล่อยมาถึงนี่ค่ะคุณผู้ชม อ่ามันก็มีไอ้งวดเฮ็ดง่ายเฮ็ดยากเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาอันนั้นเป็นเรื่องของสูตรเพิ่นดอกค่ะเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดเต็มที่แล้วค่ะคุณผู้ชมบ่เขาก็จำเป็นจินตนาก็ขอโทษหลายๆที่ผู้ที่ติดตามเซียนสกลเนาะค่ะงวดนี้ขอให้หมานให้ปังค่ะขอให้ทุกคนจงโชคดีกับลาวพัฒนาวันพุธนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมมันๆปังๆลำๆรวยๆสุขคนเด้อค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ